ค่ะพี่น้อง มาส้มสวนแต่เช้าค่ะพี่น้องว่าชมพู่จะออกดอกดีบ่ค่ะพี่น้อง ก็ออกดอกดีอยู่ค่ะพี่น้องชมพู่ทับทิมจันทร์ค่ะ ปลูกชมพู่หาไรค่ะพี่น้อง พี่น้องมาส้มบรรยากาศเกษตรหมูพ่อเพียง เพิ่นยามตรงค่ะพี่น้อง มาลุ้นกันว่าเกษตรหมูเพิ่นสิได้ปลาบ่เด้อพี่น้องมื้อนี้ จ้ะ กำลังยามปลาอยู่ค่ะพี่น้องเพิ่นใส่ตรงไว้ค่ะพี่น้อง นี่ก็น้ำคลองค่ะ เป็นน้ำคลองค่ะพี่น้อง น้ำคลอง เพิ่นเขาเจ้าสูบใส่เขาเพิ่นอยู่ค่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเขาสองรอบ เสียงเครื่องสูบน้ำแล้วมาลุ้นกันค่ะพี่น้อง ว่าเกษตรหมูเพิ่นสิได้ปลาบ่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ลุ้นไปนำกันค่ะพี่น้อง เพิ่นใส่ตรงไว้จ้า ใส่ไว้ก็พอได้กินได้ป่นอยู่พี่น้อง ว่าปลาเค็งกับปลาค่อล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องคือเป็นเบาแว่นแว่นจั่งซั้นเนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งมาลุ้นกันเด้อจ้า ว่าเพิ่นสิหมานบ่เกษตรหมูพ่อเพียง ตื่นเช้ามาเพิ่นคือว่าปลาค่อบ่อนอยู่บัวบัวอยู่ในตรงเถอะพี่น้อง มาลุ้นกันเด้อค่ะเด้อว่ามันสิมีบ่สมเพิ่นเว้าบ่ว่า บ่อนอยู่บัวบัวอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า ว่าว่าพี่น้องเพิ่นกำลังยกขึ้นเด้พี่น้องเพิ่น ว่า สามสาวก็มาค่ะสามฮอนด้าสำลีปุกกี้เพิ่นค่ะอย่าลงมาลงมาอย่าลงมาอย่าลงมาเด้อ แฮงบอกให้ลงมาพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยใส่บ่อนบุบัวคือปิวแว่นแว่นพี่น้อง ยันได้ปลาเค็งหน่อยอยู่พี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันพี่น้องเบิ่ง เบาแท้พี่น้อง คือเบาแท้เนาะเนาะคือว่าบ่อนอยู่บัวบัวอยู่ ถือสอบปุ๋ยบักใหญ่พุ่นละพี่น้อง มายามตรงก็ได้เพิ่นว่าเพิ่นสิมาน แล้วสิมาหยังล่ะพ่อใหญ่หมูมายามตรงเพิ่นว่า ปลามีบ่ล่ะมีแหละบ่อนอยู่บัวบัวอยู่เพิ่นว่าพี่น้องข่อยก็เลยมันมา อัดคลิปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจ้ะว่าเพิ่นสิมานอีหลีบ่ ใหญ่เพิ่นตัวเฮาได้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง ถุงปุ๋ยคือเบาแท้พี่น้อง ว่ากำลังมัดตรงขึ้นอยู่พี่น้องใกล้แล้ว ใกล้ขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นพี่น้อง ปลาค่อใหญ่เป็นได้ คือว่าบ่อนอยู่บัวบัวยามจนนั้นปากแหลบ่ละพี่น้องอากาศหนาวยามมื้อเช้าเพิ่นว่าปลาค่อหลายบ่อนอยู่บัวบัวเพิ่นเลยยอมหนาว พอสุดท้ายมาสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อกำลังขึ้นมาแล้ว มามาขึ้นมามื้อนี้มา โอ้ยปลาเหือกคือหลายแท้ เอาเอาเอาสู้ๆเด้อพ่อใหญ่จะว่าป่าหลายเนาะ เออหอยก็หลายหอยจูบตีหอยเชอรี่ แกง กำลังขึ้นมาเลยพี่น้องกำลังขึ้นมาแล้ว เพิ่นสิเป็นยังไง
ปลาเต้นดงดงอยู่
ปลาเต้นอยู่โด่งโด่งอยู่พี่น้องสิโด่งแบบใดพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โด่งโด่งโด่งแบบใดพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งในสอดรุ่นกันเด้อพี่น้องเด้อว่าเพิ่นสิมานบ่ ย่อมหนาวตอนเช้าพี่น้องเอ้ยโหดบนละของพี่น้องเอ้ย เอาเอาเปิดให้เพิ่นพี่น้องเบิ่งแหน่จะคือว่าบ่อนอยู่บัวบัวนี่ล่ะ
มันเท่เลยสิ
แท้เราเบิ่งโลด
มันจะเต้นออกสิ
มันเต้นออกมันหลายสิติพอ โอ้ยพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง
เต้นดงดงอยู่จะไปใส่เบิดพี่น้อง
โอ้ย นั่นเนี่ยก็ขอเจ้าของอยู่ดอกเอาปนแซ่บๆเด้อพอ
จ้า